สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว
นี่ รีวิวอะไรคะ ช็อกโกบี ช็อกโกบีคืออะไรของโปรดของชินจัง โอ้โห มีทั้งหมดกี่กล่องในนับเลย อิจิ นี่
สามสี่
โกโลกุ อ่ะมาแกะกันไหมอ่ะกล่องที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งมาเปิดกล่องที่หนึ่งกันก่อนว่าจะมีอะไรข้างใน จะได้อะไรนะ อ่ะกล่องที่หนึ่งอ่ะเปิดเลยอาเกเตคุราไซ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กัมบัตเต
เออจะกินเลยไหม แล้วก็ทำไมแกยังไงล่ะ
できるのあ、แกะยังไง どうやって開けるのここでここでオープンอ่าここで開けてくださいอ่านี่ไงนี่ไง
คนจะกิน そうそうそう
ใช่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 ช็อกโกบี ว้าวช็อกโกบีคือของโปรดของชินจัง อ่าช็อกโกบีได้ขนมหนึ่งถุงครับเย่เราจะได้อะไรข้างในนะ
อุ้ย
ว้าวได้การ์ดสีแดงเป็น
อันนี้
กระดาษนะครับเย่แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ สีม่วงอันนี้ชื่อว่าอะไรเพื่อนชินจังชื่อว่าอะไรรู้จักไหม
อันนี้คือ
ชื่ออะไรนะ
เพื่อน
เพื่อนชินจังชื่อว่าอะไรนะ
เพื่อน
ใช่ชินโนสุเกะก็คือชินจังอันนี้เป็นการ์ดอันก่อนที่เราได้ไปเป็นค้อนนะครับ
หาจริง
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะหลังจากที่เราแกะทั้งหมดทั้งหมดครบแล้วอ่ะต่อไปกล่องที่สอง กล่องที่สองนี่ห้องกวนนะนี้ นี่
นี่
อ้าวแกะเลย ว้ายได้ขนมช็อกโกบี
อันนี้อะไร
แล้วก็ การ์ดอะไรไหนดูสิโชว์หน่อย โชว์หน่อย
นี่ก็แมว
โอ้โหชินจังเป็นเจ้าแมวได้ค้อนครับ เลเวลสองอ่า
และนี่อะไรอ่ะ
แล้วก็สติกเกอร์ชินจังเป็นผู้กำกับ แล้วก็อันนี้อะไรนะ ชินจังกับอะไรนะ
กับซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ซูเปอร์ฮีโร่จริงจังซูเปอร์ฮีโร่ใส่จริงจัง
หน้ากากแอคชั่นไง
อันนี้
อ่ะต่อไปกล่องที่สามได้แล้
อันนี้อะไรล่ะ
ว อ้าวอันนี้เป็นชาเด เป็นน้องหมากันเป็นกระดาษ
อุ้ย
ปล่อยกระดาษอีกแล้วได้เลเวลสองครับ
อุ้ยอันนี้อะไรล่ะ
แล้วก็เป็นสีแดง
แล้วก็เป็นอะไรล่ะ
ชินจัง กับ เพื่อนชินจังนี่ชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้ก็มัน
อะไร
อันนี้ อันนี้จระเข้ดำดำ
จระเข้เหรอกล่องที่สี่
จระเข้ของฉัน
จระเข้
ยุ้ย
แล้วก็ได้การ์ดอะไรไหนดูสิ
อันนี้
ว้าวสีแดงอีกแล้วเหมือนกันเลยเหมือนกับอันนี้เลย อ่า
จริงจังเป็นหมา
แล้วก็ได้สติกเกอร์อะไรไหนดูสิ
ได้อะไร
ว้าวให้ทุกคนดูหน่อย
ล่ะ
ชินจังกับเจ้าชิโร่ลูกหมา
อันนี้
ชินจังเล่นดนตรีอ่ะต่อไปกล่องที่ห้า ว้าวชาดัง รับไปเลยการ์ดพลังชินจังหนึ่งใบ โอ้ในแกะเลย อ่า การ์ดพลังชินจังหนึ่งใบมีทั้งหมด ยี่สิบสี่แบบให้สะสมและ pop-up สติกเกอร์สองชิ้น มีให้ยี่สิบสี่แบบเหมือนกันนะทุกคนโอ้โห
ได้
อ่า ชาแดงช็อกโกบ
อันนี้ก็
ี ว้าวได้สีเขียวกระดาษเหมือนกันออกกระดาษ
อันนี้ อะไร
ชินจังกินกาแฟ แล้วก็ นี่ชินจังกับซูชิเหรอซูชิบนหัว
ดูนั่น อันนี้
ครับกล่องสุดท้ายอ่าไซโกะ
ใจก็
ไซโกะช็อกโกบีอ่ะเปิดเลยชาดัง เย้ อ้าวช็อกโกบีชาดัง
อัน
โอ้ได้ช็อกโกบีเยอะแยะเลย
นี้อะไร อันนี้อะไร
แล้วก็ชู การ์ดสีแดงอีกแล้วเหมือนกันเลยโอ้โหได้เหมือนกันสามใบ
อันนี้อะไร
แล้วก็อันนี้ ชินจัง กับ อันนี้คืออะไรนะ ใช่ลูกชิ้นสามสีไหมสกิ ซังอะไรนะ ดังโง่อะแกะแกะแกะอะแกะ
ใช่
อะแกะดูสิอะแกะเลย
มันอยู่ในฟุตบอล
บอลเหรอ
มันอยู่ในจริงจัง
ชินจังเล่นบาสเกตบอลใช่ชินจังเล่นบาสเกตบอล
บาสเกตบอล
จะกินแล้วเหรอเอาไม่แกะการ์ดให้ทุกคนดูก่อนเหรอ
แกดูสิ
แกะดูสิอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่แกยังไงล่ะ
แกะยังไงล่ะ
แม่แกทำไมแกล่ะ
อืม แม่ก็มือเดียวเนี่ยอ่ะอ่ะเย่
เคยเป็น
อันไหนให้ทุกคนดูหน่อยมันเป็นอะไรนะ อ่ะโชว์หน่อยข้างในเป็นอะไรช็อกโกแลตช็อกโกบี อ่ะโชว์หน่อยเป็นรูปอะไรโอ้โหกินแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจัง มันเป็นรูปดาวใช่ไหมให้ทุกคนดูสิ นี่เป็นดาวช็อกโกบี เย
โอ้อ้ ร่อยโอ้อร่อยจัง
อร่อยจัง นี่ได้เหมือนกันสามใบครับ แล้วก็เป็นน้องหมาชินจัง แล้วก็ชินจังกินกาแฟ
อันนี้ก็ด้วยสิอันนี้ก็น้องอีกสิ
อันนี้ก็ด้วยสิ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็เป็นน้อง
อันนี้ก็
อันนี้แมวเหรอ
นี่ก็สิ
อืม นี่ชินจังเล่นบาส แล้วก็มีโบจัง ได้โบจังด้วยนะทุกคน
เป็นซูเปอร์ฮีโร่
อ๋อ อันนี้เหรอ ชินจังเป็นอืมหน้ากากแอคชั่นไหนหน้ากากแอคชั่นอยู่ไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไงหน้ากากแอคชั่นชิง
อันนี้
หนึ่งสองสาม
ใจ
ไซโช
ชัว
วะ
คือ
กุ
จังแกงก้อย
ไออ่ะอิซิกิชนะแล้วอ่ะอ่ะเปิดไพ่หน่อย เปิดอันไหนอี open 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 อิอิจิไมเดเก open หนึ่งแผ่นเท่านั้นอ่ะอิซิกิเปิดหนึ่งสองสามชาดังโอ้โหอิซิกิได้กระดาษเป็นน้องหมาเดี๋ยวก่อนสิเปิดหนึ่งอันเปิดแค่หนึ่งอันอ่ะโมอีไกไซโชวะกุโมอีไกไซโชวะกุ
ก็เป็น เอาไปแม่ไปไหนล่ะ จังเก็บตัวไอ
จังเก่งเป้ยเดี๋ยวกันสิอิสกิชนะอีกแล้วเย้อ่ะอิสกิเปิดหนึ่งแผ่นชนะ
ก็ เอ้ย ไอ ยาย
ย่าได้ชินจังโอ้โหชินจังได้กระดาษอีกแล้วอ่ะต่อไปเดี๋ยวก่อนสิอย่าพึ่งสิก็อันนี้เล่นเกมไงอ่ะมาหนึ่ง
อ้าวแม่ แม่ไปไหนล่ะ แม่หายไป จะเก็บไม่ให้แมว
ปายิงชุบ ไซโชวะกุเกมโป้ยโอ้ยมาม่าออกกันไกล
อิสกิออกอิสกิออกกันอิสกิออก
อิสกิออกอะไรกระดาษ
กันไกล
เอากันไกลเหมือนกันเหรอถ้ากันไกลก็ต้องเป็นไอโกเดชโอ้อิสกิออกกระดาษอิสกิออกอะไรออกกันไกลเหรอ
ตัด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 
อ๋อแม่มามาม่าเป็นค้อนแม่เป็นค้อนอิสกิเป็นกันไกล
อิสกิเป็นตัด
งั้นอิสกิแพ้งั้นต่อไปแม่เปิดหนึ่งสองสามชาดัง
ทำไมอิสกิไม่ให้แมว
เย้แม่ได้ค้อนเย
เอาแมวไปไหน
้ อ้าว
แมวล่ะ
อืม
โอ้แมว
อืมอ่ะงั้นสวัสดีงั้นบ๊ายบายทุกคนกันไหม
บายบายทุกคน
ขอบคุณที่ติดตาม
ติดตามกด subscribe and like กับ DragonKids Channel บ๊ายบาย
เย้